สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเจออะไรแปลกๆนะครับ เจออะไรแปลกๆนะครับ ขับรถผ่านมานะครับ <coughs> ถนนสายนะครับ ไปสุรินทร์รัตนบุรีนะครับ เห็นแวบๆนะครับ ผมว่าเป็นแวบๆนะครับ เหมือนหลักกิโลนะครับ และหลักกิโลแต่ผมไม่เคยมาเส้นนี้นะครับ ไม่เคยวิ่งเส้นนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาดูนะครับ เห็นแบบ ผมว่ามีคนน่าจะถูกเลขนะครับ น่าจะถูกเลขกันเยอะนะครับ ไม่งั้นคงไม่มี น้ำแดงมาวางเต็มหลักกิโลเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราไปดูกันว่ามันมีอะไรนะครับ แปลกๆอยู่ที่หลักกิโลนะครับ เผื่อจะได้โชคนะครับ กลับไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงตะวันโพเพนะครับ นะครับ ผมดูนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ย อยู่ตรงทางโค้งพอดีเลยนะครับ ทำไมจะจอดรถได้เนาะทีนี้เนาะ อยู่ตรงทางโค้งพอดีเลย โอ้ น่าจะเป็นโค้ง โค้งอะไรนี่ นี่ท่านผู้ชม โอ้ย แสดงว่างวดที่แล้วมันออกตรงๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าผมบ้าหรือเปล่านี่ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตหลบรถก่อนนะครับ นี่อยู่โค้งโค้งพอดีเลยนะครับ โค้งพอดีเลยนะครับ ขออนุญาตจอดรถก่อนนะครับ ผมเห็นอะไรแปลกๆไม่ได้ผมต้องเอาไปฝากท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวลงข้างทางนะครับ โอ้ เดี๋ยว ขนาดว่าผมมาขอเลขเนี่ยผมยังจะลงข้างทางเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ ลงไม่กล้าลงไปลึกนะครับ ทางแคบ รู้สึกว่าจะเป็นคลองนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ เอา ท่านผู้ชม โอ้ร่องรอยผมว่าโค้งนี้ คนน่าจะหลุดโค้งเยอะนะครับ โค้งนี้นะครับ น่าจะเกิดอะไรแบบ ผมก็ไม่มีคนให้ถามด้วยใช่ไหมครับ สังเกตดูนะครับสาธุเจ้าที่เจ้าทางอย่าได้ทักอย่าได้ท้วงลูกหลานเด้อลูกหลานผ่านไปผ่านมา โอ้ นี่ นะครับ มีร่องรอยทาแป้งอีกนะครับ ท่านผู้ชม โอ้ ดูนะครับดูนะครับ ดูเลยนะครับ โอ้โห นี่มันออกตรงๆเลยนะครับมันออกตรงๆเลยนะครับ <laughs> งวดที่แล้วนี่มันออกตรงๆเลยนะครับนี่22 14โอ้หลักกิโลจอมปลวก อยู่ตรงหัวโค้งเลยนะครับหัวโค้งเลย โอ้ยนี่นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับดูนะครับผมว่าต้องมีคนถูกนะครับต้องมีคนถูกแน่นอนนะครับ ไม่งั้นคงไม่เป็นแบบนี้นะครับ มีขันหงขันห้าด้วยนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วมันอยู่ตรงหัวโค้งพอดีเลยนะครับหัวโค้งนะครับอันตรายนะครับจอดรถนี่ดีว่ามีที่หลบนะครับมีที่หลบ ด้านนี้เป็น26สังเกตนะครับ เอา อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเจอนะครับแปลกๆก็เลยเก็บมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่ ตัวเลขนะครับนี่ตัวเลขนะครับนี่4022นะครับ4022เลขสวยนะครับ4022 14โอ้ยซื้อแต่ในนี้ก็ถูกแล้วไม่ต้องไปหาที่อื่นล็อกเลขนะครับ ไม่ต้องไปหาที่อื่นนะครับตัวเลขนะครับ นี่วันนี้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านนะครับสาธุเจ้าที่เจ้าทางนะครับอย่าได้ทักอย่าได้ทวงลูกหลานนะครับ มีร่องรอยทาแป้งด้วยนะครับนี่ เราคงไม่ต้องทานะครับเรา โอ้ย ดูท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ดูสิครับเห็นเป็นตัวไหน จอมปลวกขึ้นหลักกิโลนะครับ น่าจะมีคนถูกนั่นแหละครับ มีคนถูกนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับดูนะครับเห็นเป็นตัวไหน ท่านผู้ชมดูนะครับดูนะครับ ผมย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คนที่มาเข้ามารับชมนะครับ ไม่มีใครทราบหรอกนะครับ ว่าเลขมันออกตัวไหนนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ เจ้าพ่อหลักกิโลนะครับ ตัวเลขนะครับ ก็มันก็มองเป็นได้หลายตัวนะครับนี่ เป็นเลข4เลข8เลขก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ไม่มีคนให้ถามนะครับ ถ้ามีคนให้ถามผมก็จะถามอยู่นะครับ เอาเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ ความหวัง นักเสี่ยงโชคนะครับ เจ้าที่เจ้าทางให้โชคแล้ว ตัวเลขนะครับ ตัวเลขนะครับ หลักกิโลนะครับ 402 นะครับ 402 4022 นะครับ 22 นี่ออกตรงๆเลยนะครับ 14 เลข2นะครับ 26 นี่ 26 ก็สวยนะครับ ด้านนี้ 26 26 ก็สวย 22 นี่ออกตรงๆไปเลยนะครับ 22 นี่ มาด้านนี้นี่มัน 22 เลยนะครับ มัน 22 เลยนะครับ 22 เลยนะครับนี่ โอ้ นี่นะครับ มันก็เกินไปนะครับ มันก็เกินไปนะครับ ออกตรงๆเลยนะครับ 22 นี่ รอบนี้มันอาจจะออกฝั่งนี้นะครับ ก็อาจจะออกฝั่งนี้ก็ได้นะครับ 14 22 ออกไปแล้วมันออก 14 นะครับ ทีนี้รอบนี้ใครจะไปรู้นะครับ อ้าวส่วนตัวผมเองก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ หากลูกหลานมาทำผิดพลาดแต่ประการใดก็ต้อง อย่าได้ทักอย่าได้ท้วงนะครับ เลขหลักกิโลเมตรนะครับ กิโลเมตรนะครับ เข้าตรงๆเลยนะครับ 22 นะครับ ดูร่องรอยอันนี้นะครับ <laughs> อันนี้คงไม่เขาไม่เรียกว่าสร้างภาพนะครับ คงเป็นเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงนะครับ จอมปลวกหลักกิโลนะครับ โอ้ของแท้แน่ครับ จอมปลวกของแท้เลยนะครับ นี่นะครับ ตามนั้นนะครับ ตัวเลขนะครับ ถ้าใดชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ